สวัสดีครับเอ็มครับ พบกับล่ามไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ก่อนนอนสักคลิปหนึ่งครับ พอดี วันนี้เรา วันนี้เราประสบการณ์การทำงานให้ ให้ฟังนะครับ ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ผม เอ่อ หัวข้อ อี พี ครับ หา หาสื่อกลางให้เจอครับ หรือหาศัพท์ ที่มันเป็นสื่อกลางอะครับ ให้เจอ คืองี้ครับ ผมอะ เอ่อ ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมแปล ช่วงนี้ผมแปลเอกสารเยอะ แปลพวก เอ่อ เมนนวล พวก เอ่อ เอกสารที่พวกเช็คชีต พวกอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องจักร เกี่ยวกับการทำงาน ดับเบิลยู ไอ พวกเนี้ย อันเนี้ยแปลเยอะ ทีนี้ มันงานที่เราเคย เคยเจอ งานที่ งานที่เราเคยเจอ งานที่เราเคยสัมผัส งาน งานที่เราเคยลงมือทำเนี่ย เวลาแปลเอกสารเนี่ยไม่มีปัญหาครับ เราสามารถพลิกแพลงประยุกต์ให้ ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันทำได้ ทีนี้ ปัญหา ปัญหาก็คือ ปัญหา ถ้ามันเป็นหน้างานที่เราไม่เคยเจอ อืม ถ้ามันเป็นหน้างานที่เราไม่ ไม่เคยเจอ มันก็จะมี ภาษาญี่ปุ่น เอ่อ อย่างเช่น อย่างเช่น คำว่า ไฮกิ ไฮกิ ก็คือ ท่อไอเสีย ใช่ไหม ไฮกิกัง อย่างเงี้ย ท่อไอเสีย ภาษาญี่ปุ่นก็ไฮกิกัง ภาษาไทยก็ท่อไอเสีย แล้ว ภาษาอังกฤษก็อะไรครับ ดักโต ใช่ไหม อืม หรือไม่ก็ ภา ภาษาญี่ปุ่นก็มีนะ ไฮกิดักโต เงี้ย เนี่ย พวกเนี้ย อย่างคำพวกเนี้ยครับ มัน มันดิ้นได้ มันดิ้นได้ แล้วก็มันค่อนข้างยากครับว่า เอ้ย เวลาเรา แปลไปเนี่ย แปลในเอกสารตัวหนึ่งเนี่ย เราก็เวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็ต้องใช้คำคำนั้นไปตลอดครับ พอเราเปลี่ยนคำเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนคำเมื่อไหร่เนี่ย ผู้อ่านอ่ะ เขาจะงงทันทีว่า เอ้ย มันเป็นคนละตัวเหรอ มันเป็นคนละ part เหรอ เนี่ยครับ ผมก็สงสัย ผมก็นั่งนึกอยู่ ปวดหัวมากเลยวันนี้ ผมก็นั่งนึกอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะใช้คำไหนดี มันจะใช้ เออ เราจะใช้เอกสารที่มันเป็นภาษาไทย เราก็ใช้ภาษาไทยดีไหม ท่อไอเสีย เอ่อ หรือเอกสาร หรือเราจะใช้ทับศัพท์ เอ่อ เป็นภาษาอังกฤษ เป็นดักโต เงี้ย เป็น ดักไป หรืออะไรพวกเนี้ยครับ ปุ๊บ ปวดหัวเพราะว่า คือบางทีภาษาญี่ปุ่นเขาก็เล่นคำไปเนี่ย อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมก็เลย ปวดหัวอยู่ทั้งวันครับ แล้วผมก็ เอ่อ ปิ๊ง ปิ๊งขึ้นมาเองว่า อืม จากนี้ไปครับ เวลาแปลเอกสารครับ คือเวลามัน ถ้าเกี่ยวกับงานโรงงานงานวิศวกรรมหรืองาน เอ่อ ทาง engineer ครับ อย่างเงี้ย ผมจะ เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาเวลามันมี ดับเบิลยู ไอ มันมี เอ่อ ขั้นตอนหรือ process อะไรต่างๆ เนี่ย เขาจะอ้างอิงจากสิ่งสิ่งหนึ่งครับ สิ่งที่ผมเคยบอก อี พี แรกๆเลย เขาจะอ้างอิงจาก drawing ก็คือแบบนั่นเองครับ จาก drawing นะครับ ทีเนี้ย ผมก็เวลาผมไม่เข้าใจเขาอ้างอิง drawing ตัวเนี้ย ผมก็ไป search ผมก็ไปเปิด drawing ตัวนั้นดูว่าเนี่ยมันเป็น part อะไรหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเวลาเขาอธิบาย เอิ่ม ถ้าเราไม่เคยเห็นหน้าตาตัว part อันนั้นครับ หรือ drawing นั้นๆเนี่ย เราจะ การแปลเนี่ย ระหว่างเห็น ระหว่างเห็นกับไม่เห็นเนี่ย คนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องเลย ไม่เห็นเนี่ยมันจะแบบนึกไม่ออก มันจะถูก fix บ้าง มันจะคำมันจะแปลก แต่ถ้าเราเคยเห็นเนี่ย อ๋อ เราจะพลิกแพลงภาษาของเราได้ แล้วมันทำให้ผู้อ่านนะทำผู้อ่านนะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจตรงกัน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งเรื่องของภาษาหรือคำเรียกครับ ที่มันเป็นปัญหาภาษาญี่ปุ่นก็พูดอีกแบบนึง คนไทยก็พูดภาษาไทย คนไทยก็พูดภาษาอังกฤษ เออ แล้วยังไงมันจะเป็นตรงกลาง อืม ที่ผมไปนั่งคิดมาวันเนี้ย อืม ก็คือ อย่างถ้าสมมุติว่ามันมี part part หนึ่งครับ part part หนึ่งเราเคาะอ้างอิง drawing ครับ ให้เราไปเปิด drawing ดูครับ ให้เราไปเปิด drawing ดู มันจะมีคำว่า drawing name เอ่อ part name drawing number drawing project หรืออะไรก็ตาม มันจะมีคำว่า title เนี่ยมันอาจจะเป็น project นะครับ มันจะเป็นว่า part name ครับ part name ใน drawing ครับ เขียนแบบไหนครับ ให้เราใช้คำนั้นเลยครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คำใช้เอ่อ part name ที่เขาเขียนไว้ใน drawing อ่ะเขาเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษแน่นอนอยู่แล้วครับว่าใน drawing ยังไงก็เป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นเวลาเราแปลครับ ถ้ามันอ้างอิงจาก drawing เนี่ย ไอ้ part นั้นๆครับ เราใช้ชื่อ part ตาม drawing นั้นไปเลย แล้วเวลาเขาอ่านครับ ในเอกสารชื่อ กับ ชื่อชื่อมันไปอ้างอิงกับ drawing แล้วเราไปดู drawing เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ้ย ชื่อ part name ตัวเนี้ยมันก็คือตัวนี้ เวลาเอาไปคุย งาน เวลาเอาไปสั่ง part เวลาเอาไปทำเอกสารอื่นๆ ยังไงก็ตามหรือพวก part list เวลา list up อะไรต่างๆนะครับ เวลาพูดถึง part เนี่ย ถ้าถ้าเราใช้ key ที่มันเป็น main เดียวกันเนี่ย แล้วมันสามารถเข้าใจด้วยกันทั้งหมดอ่ะ อันนั้นอ่ะ ก็คือจะดีที่สุด ฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่า จากนี้ไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าในเอกสารเนี่ยมันมีการอ้างอิง drawing ผมจะใช้ ชื่อ ที่เขียนที่เป็น part name ของ drawing อ่ะมาใช้ในการแปลเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เวลาเขาอีเมลกัน เวลาเขาสื่อสารกันเนี่ย โอเค ภาษาญี่ปุ่นเขาอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็จริงแต่ เดี๋ยวเราก็บอกเขาไว้ว่า เออ จากนี้ไปเนี่ย เราจะ เราจะใช้ ชื่อเรียก การเรียกหรือ part name เนี่ย ตาม drawing นะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันและ ไม่ผิดพลาด เพราะว่า เอ่อ part ต่างๆ หรือเครื่องจักรต่างๆ หรือ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ครับ เวลามันจะสร้างขึ้นมาได้ครับ มันมาจาก drawing ดีไซน์ก็จะดีไซน์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีช่อง design by check by issue by เนี่ยมันก็จะมีชื่อคนดีไซน์ คนตรวจ คน พวกเนี้ยครับ เนี่ย ฉะนั้นถ้า เราเอาชื่อ drawing name เนี่ย เอ่อ ชื่อ part name นะครับ มาใช้เนี่ย มันก็จะลิงก์กันทั้งหมดเลยครับ ลิงก์กันทั้งหมดเลย ลิงก์กับตัวเอกสาร ลิงก์กับผู้ทำงาน ลิงก์กับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันจะชื่อ ชื่อนั้น ชื่อนั้นเนี่ยจะถูกกำหนดไว้เลยว่า เออ ถ้าพูดถึงตัวเนี้ยก็คือ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยแน่นอน มันอาจจะมีชื่อซ้ำเป็น เอ่อ อะไรท่อไอเสีย A B C D ก็แล้วแต่ครับ เราใช้ชื่อตาม drawing ไปเลยเนี่ย แล้ว มันจะเป็น เหมือนกับมาตรฐาน ในการ ทำเอกสาร แล้วเวลาถ้าบริษัทไหนเนี่ยมีเรื่องของระบบ ไอ เอส โอ ไอ เอ ที เอฟ หรืออะไร ระบบพวกเนี้ย ระบบคุณภาพพวกเนี้ยครับ เขาก็จะลิงก์ เวลาเขามา audit internal external ก็ตามนะครับ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเราอ้างอิงจาก จุดศูนย์กลาง ก็คือตัวตัว drawing เนี่ย ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เออ มันจะไม่มีปัญหาเลย แล้วมันก็จะสื่อเป็น ในทางเดียวกัน เข้าใจในสิ่งเดียวกัน แล้วก็ จะหมดปัญหาการสื่อสารว่าไอ้นี่เรียกอะไร ไอ้นู่นเรียกอะไร อันนี้เรียกอะไรได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับปัญเอ่อปัญหาหรือก็ประสบการณ์ของ เวลาเอ่อที่ผมไปที่ผมแปลเอกสารอยู่ทุกวันเนี่ยก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะครับ ก็ หวังว่าจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ยังไงวันนี้ดึกแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ